วันที่ 3 มกราคม 2568 คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มทร.ล้านนาลำปาง จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสต้อนรับปีใหม่ 2568 ณ อาคารสาขาการบัญชี คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มทร.ล้านนาลำปาง และจัดกิจกรรมบาล่า DNA 2025 ตามโครงการยกระดับภาพลักษณ์คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ ระดับชาติและนานาชาติ วันที่ 8 มกราคม 2568 คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มทร.ล้านนาลำปาง มอบรางวัล Z Award of Honor 2567 ให้กับบุคลากรและนักศึกษาเรียนดี ประจำปีการศึกษา 2567 ในการประชุมสัมมนา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร ขับเคลื่อนกลยุทธ์ สู่วิสัยทัศน์ ด้วยกลไกการบริหารอย่างมีส่วนร่วม Z Team Go Together วันที่ 8 มกราคม 2568 คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มทร.ล้านนาลำปาง เปิดห้องเรียนพิเศษ ทดลองเรียนด้านการบริหารจัดการธุรกิจ เสริมสร้างประสบการณ์ให้นักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง วันที่ 9 มกราคม 2568 สโมสรนักศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทร.ล้านนาลำปาง จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อความเป็นสิริมงคล ประจำปี 2567 ณ อาคารคณะวิศวกรรมศาสตร์ วันที่ 9 มกราคม 2568 มทร.ล้านนาลำปาง ร่วมประชุมปรึกษา โครงการทหารพันดี ค่ายสุรศักดิ์มนตรี ณ ห้องประชุมสุรศักดิ์มนตรี มณฑลทหารบกที่ 32 พร้อมให้การสนับสนุนการถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องตามความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัย วันที่ 14 มกราคม 2568 มทร.ล้านนาลำปาง รับมอบทุนการศึกษาจากสมาคมศิษย์เก่าแม่วัง เพื่อจัดสรรและมอบเป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษาของมหาวิทยาลัย วันที่ 17 มกราคม 2568 มทร.ล้านนาลำปาง จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันสถาปนา ครบรอบ 20 ปี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และประกาศเจตจำนง การบริหารงานตามแนวนโยบายคุณธรรม และความโปร่งใส พร้อมมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษา ระหว่างวันที่ 16-17 มกราคม 2568 คณาจารย์และบุคลากร มทร.ล้านนาลำปาง ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างสรรค์เนื้อหาข่าว และการสื่อความหมายในสื่อยุคดิจิทัล ณ เรือนราชารีสอร์ท อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 17 มกราคม 2568 มทร.ล้านนาลำปาง ร่วมลงนามความร่วมมือทางวิชาการ กับสำนักงานอาชีวศึกษาลำปาง เพื่อร่วมมือทางวิชาการ สนับสนุนการจัดการเรียนการสอน วิจัยและบริการวิชาการ วันที่ 18 มกราคม 2568 มทร.ล้านนาลำปาง ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา 20 ปี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมรับรางวัลราชมงคลสรรเสริญ ณ ศาลาราชมงคล มทร.ล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 18-19 มกราคม 2568 สาขาวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มทร.ล้านนาลำปาง ร่วมแสดงนิทรรศการ และจัดกิจกรรมเวิร์กช็อป ย้อมถุงผ้าด้วยสีครั่งธรรมชาติ ภายในงานมหัศจรรย์เส้นใยสีธรรมชาติ สัมผัสเสน่ห์ผ้าไทย ย้อมสีธรรมชาติ 2568 ณ กาดนั่งก้อม สวนสาธารณะหนองกระทิง จังหวัดลำปาง วันที่ 22 มกราคม 2568 นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มทร.ล้านนาลำปาง เข้าร่วมโครงการสัมมนา และแข่งขันทักษะวิชาการ ด้านบริหารธุรกิจ 9 มทร. ครั้งที่ 12 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 มกราคม 2568 ณ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มทร.สุวรรณภูมิ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรี โดยนางสาวกัญญาณัฐแตงทอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ จากกิจกรรมที่ 1 สร้างผู้ประกอบการนวัตกรรม การเขียนแผนธุรกิจ และนางสาวเมวดีพึ่งพา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากกิจกรรมที่ 2 นวัตกรสื่อสร้างสรรค์ การผลิตสื่อสร้างสรรค์ วันที่ 24 มกราคม 2568 มทร.ล้านนาลำปาง เข้าร่วมพิธีเปิด และเข้าร่วมแข่งขันกีฬาอุดมศึกษาสัมพันธ์ จังหวัดลำปาง ครั้งที่ 22 ฝ้ายคำเกม ณ อาคารโรงยิมเนเซียม 1 มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตลำปาง ซึ่งวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปาง เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 มกราคม 2568 วันที่ 25 มกราคม 2568 ตัวแทนนักศึกษามทร.ล้านนาลำปาง เข้าร่วมประกวดลำปางสตาร์คอนเทส 2024 ในการแข่งขันกีฬาอุดมศึกษาสัมพันธ์ลำปาง ครั้งที่ 22 ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปาง โดยคว้ารางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศอันดับ 2 วันที่ 28 มกราคม 2568 บุคลากรสายสนับสนุน มทร.ล้านนาลำปาง ร่วมกิจกรรมรณรงค์โค้งสุดท้าย Big Day เชิญชวนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ลานกิจกรรมตลาดเพ็ญทรัพย์ อำเภอเมืองลำปาง จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปาง วันที่ 27 มกราคม 2568 หมวดศึกษาทั่วไป สาขาศิลปศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มทร.ล้านนาลำปาง ลงพื้นที่บริการวิชาการ ถ่ายทอดองค์ความรู้ แก่นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลพิชัย ณ วัดบ้านไร่ศิลาทอง ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง วันที่ 29 มกราคม 2568 ศูนย์ภาษา คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มทร.ล้านนาลำปาง จัดกิจกรรมสุขสันต์วันตรุษจีน ภายใต้โครงการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรม ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 อาคารวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา เพื่อให้นักศึกษาและบุคลากรเรียนรู้วัฒนธรรมจีน